วันนี้เราจะมาผ่าขอน รังปากแตนะครับ เกือบครึ่งปีแล้วครับเขาไม่ขึ้นกล่อง ก็เดี๋ยวจะเอาเข้ากล่องเลยทีเดียว ไม่นั้นไม่ได้น้ำผึ้งแล้ว วันนี้จะตัดทั้งสองขอนเลยครับ จะผ่าทั้งสองขอน เอาเข้ากล่องให้หมดนะครับ ทั้งสองขอน
ดู หลายเดือนแล้ว
ครับนี่ก็คือที่เขาอยู่ในขอนนะครับ แล้วก็เริ่มผ่าครับ เดี๋ยวจะผ่าแบ่งสองออกมาเพื่อจะ ย้ายรังเขา เข้าไปไว้ในกล่องนะครับ ครับนี่ผ่าแบ่งสองออกมาแล้วครับ ครับมาดูครับนี่ครับเห็นไหมครับนางพญาครับ เจอแล้วครับนางพญาครับ แล้วก็ในกล่องตรงนี้ก็ยังมีไข่ครับไข่นางพญาครับ ก็คิดว่าน่าจะรอดนะครับ ครับสวยงามมากเลยครับนางพญาครับ แม่ก็เข้าเต็มแล้วครับ น่าจะผ่านนะครับ หวังว่าคงจะไม่หนีไปไหนนะครับ เพราะว่านางพญาก็มีอยู่ครับในรังนี้ ครับวันนี้น้องอัดก็ได้พา ชันโรงปากแตที่อยู่ในขอนเอาเข้ากล่องทั้งสองกล่องนะครับ ก็เดี๋ยวก็คอยเช็คดูไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเขาจะอยู่หรือว่าเขาจะหนี หรือว่าเขาจะสร้างรังเพิ่ม
V F X Clipper. V F X Clipper.